ตรงนี้ลูกติดตามอาจารย์แม่จากที่ไหน
หนูอะดูอาจารย์แม่มาเป็นปีแล้วนะคะดูมาเป็นปีมากหลายปีมากเลยอยากไปหาอยากอะไรแต่ได้มีโอกาสแบบเนี้ยที่กล้าที่จะตัดสินใจที่จะโทรหาอาจารย์แม่แล้วดูกับอาจารย์แม่ค่ะ
อ่า อ่า เออ
แบบหนูรู้สึกเยอะแล้วแบบเชื่อมั่นน่ะหนูติดตามอาจารย์แม่ตลอดนะ
อืม
ติดตามมาหลายปีมากอ่ะใน YouTube อะค่ะหนูบังเอิญเปิดไป
อ๋อ
ดูใน YouTube หนูก็ติดตามมาตลอดแล้วใน TikTok แล้วบังเอิญช่วงนี้หนูเล่น TikTok ไงหนูก็ดูอาจารย์แม่มาตลอดแล้วก็เลยตัดสินใจติดต่ออะค่ะ
อ่า
อยากจะไป ไปอะไร
วันนี้ก็คือได้ความชัดเจนในตัวเองนะ
กับแม่อยากฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับแม่อะค่ะ
<laughs> นะก็คือตรงนี้ก็ได้เป็นศิษย์แล้วถึงจะออนไลน์ก็ได้เป็นศิษย์ของพระมารดาศิษย์ของอาจารย์แม่โจ๊กแล้วนะก็ขอให้ปฏิบัติมีอะไรก็ปรึกษาแม่ได้ตลอดเวลานะถามทั้งกล่องข้อความได้อาจจะตอบช้าแต่ก็ใจเย็นนิดนึงจะตอบให้
แม่ ค่ะ
เหมือนกับเราได้คุยกันแล้วเนี่ยแม่ก็จะรู้จักเราจะรู้จักกันแล้วเราจะเป็นเรียกว่าเป็นลูกฝากตัวเป็นลูกศิษย์แม่ก็เป็นอาจารย์แล้วมีอะไรก็ปรึกษาได้เลยแล้วก็จำได้แล้วว่าน้องชื่อน้องตาลนะลูกนะใช่ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ ค่ะใช่ค่ะ
นะก็จะได้มีอะไรได้ให้คำปรึกษาแล้วก็ขอให้ทำให้ดีที่สุด และให้เชื่อมั่นจากการที่เราได้คุยกันวันนี้
ได้ค่ะ
ลูกรู้สึกอย่างไรกับการที่ได้สนทนากับอาจารย์แม่เปิดจิตเปิดใจยังไง
ดีใจ แบบดีใจแล้วแบบมีพลังขึ้นนะคะแม่ไม่งั้นหนูแบบ
อืม
ไม่รู้ว่าจะบูชายังไงไม่เชื่อมั่นเลยว่าตัวเองแบบ ท่านช่วยเราจริงมีจริงไหมอะไรประมาณเนี้ยแต่หนูรู้ว่าท่านมีจริงๆท่านอยู่กับเราตลอด
อ่า
เพราะ
นะ
บางทีเรารู้สึกว่าท่านอยู่กับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรามีจริงหรือเปล่าเราอยู่ไหนบ้างความสวยเป็น
อืม
แต่ตอนนี้เรารู้แล้วเราจะได้ปฏิบัติตัวถูก
อ่า
ทำถูก
เพราะฉะนั้นแล้วลูกได้ไปรับขันกับครูบาอาจารย์แล้วก็คือเป็นครูบาอาจารย์ที่เรารับขันครูเข้าใจนะส่วนอาจารย์แม่เป็นครูบาอาจารย์ที่ให้วิชาความรู้ให้คำชี้แนะนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เปิดพลังบารมีให้ตรงนี้ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์ร่วมกันแหละเราก็ศรัทธาบูชาได้เหมือนกันนะลูกนะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราปฏิบัติมีอะไรที่ติดขัดหรือว่ามีอะไรที่เรามีข้อสงสัย
ค่ะแม่
ก็ถามมาได้ตลอดไม่ต้องกลัวเสียเงินนะอาจารย์แม่ยินดีให้คำชี้แนะนะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเปิดใจเมื่อเราปฏิบัติ
ค่ะ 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 ค่ะแม่
เราเชื่อในบารมีครูเชื่อบารมีในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราก็จะรู้ว่าพลังตรงนี้จะช่วยผลักดันเราได้ลูกเชื่อไหม
ค่ะ เชื่อค่ะแม่
นะ
เชื่อเต็มร้อยเลยเชื่อค่ะ
เชื่อนะ วันนี้ได้พลังเยอะนะ สังเกตนะ
เยอะค่ะแม่
สังเกตไหมว่าพลังของพระแม่กาลีนี้จะแบบฮึกเหิมและแบบทำให้เราแบบ
ใช่ค่ะ
ชนะอุปสรรคจริงไหม
ใช่ค่ะ ใช่
วันเนี้
จริงค่ะแม่
ยการที่ได้รับพลังชาร์จพลังเนี่ยการเปิดองค์เปิดบารมี เพื่ออะไร
ค่ะ
ลูกรู้แล้ว
ค่ะ
เพื่อเรามีพลัง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
แม้แต่ไม่ได้มาทางออนไลน์เราก็ได้พลังเหมือนกันใช่ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้ลดค่าใช้จ่ายการเดินทางและสามารถที่จะคุยกันได้รับพลังได้ตรงนี้อาจารย์แม่ก็สาธุเลยแบบที่แบบ
ใช่ค่ะแม่
มหาบารมีของพระมารดาที่ผ่านการสังขารอาจารย์แม่ได้ส่งพลังให้ทุก
หนูก็ รู้สึกมีบุญมากเลยอะที่ได้พบอาจารย์แม่เหมือนมีบุญสัมพันธ์กันจริงๆอะค่ะถึงได้พบรอเวลามาเป็นหลายปีมากเลยค่ะ
อ่า
ที่มาได้เจอแบบ
โอ้เนาะถึงเวลาเนาะลูกเนาะเมื่อถึงเวลาเนาะ
ได้มาพูด
<laughs> สาธุแล้วถึงเวลาได้มาเจอกันนะลูกถึงเวลาได้มาพบกัน
หนูก็ควร ค่ะ
ตอนนี้ก็คือ
อยากจะไปหา
นะเมื่อเรียกว่าอะไรที่แบบว่าลงตัวเหมาะสมเดี๋ยวท่านก็นำพาให้มาเจอกันเองนะลูกนะตอนนี้เราก็เจอกันแล้วเจอกันทางออนไลน์และเดี๋ยวเจอกันตัวเป็นๆถึงเวลานะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งพลังกอดให้นะลูกนะพลังความสุขความสำเร็จขอให้มีความสุขนะลูกนะ
ได้ค่ะแม่ ค่ะ
ให้การงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรักทุกอย่างเปิดแล้วก็มีความสุขมีความสำเร็จยิ่งขึ้นสาธุนะลูก
ค่ะ
พอได้รับรู้ว่าเราต้องปฏิบัติอย่างไรและเรามีองค์ไหนที่ชัดเจนอย่างเงี้ยลูกรู้สึกอย่างไร
รู้สึกดีใจค่ะแม่จะได้ปฏิบัติถูกค่ะหนูจะได้บูชาถูกเพราะว่าหนูบูชาเพราะแม่ทุกราคามาตลอดเลยอะค่ะแม่
แต่จริงๆแล้วว่าพระแม่ทุรคาก็เป็นปางหนึ่งของพระแม่ คือพระแม่กาลีก็เป็นปางหนึ่งของพระองค์ท่านแต่ว่า
ค่ะ อ๋อ
ในกายลูกอะก็คือองค์ชัดคือพระแม่กาลีไงเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นแล้วต้องให้สวดพระแม่กาลี
ค่ะ
แต่ท่านก็คือหนึ่งเดียวกันแหละ
อ๋อ
นะลูกนะก็คือบูชาได้แต่ว่าให้สวดสรรเสริญบทบูชาพระแม่กาลีเพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะ
ค่ะ
บูชาได้ตรงมันก็จะดีแต่ถ้าเราไม่มีองค์เทวรูปเราก็เป็น
ค่ะแม่
บทบูชาแทนนะลูกนะเป็นบทบูชาให้กับพระองค์ท่านและเราก็ปฏิบัติบูชาแล้วก็กล่าวนามพระองค์ท่านอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแม่
นะลูก
ค่ะ
มันก็จะชัดเจนขึ้น
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
วันนี้พอได้เสริมได้รับรู้ละรู้สึกแบบ ภาวะลูกแบบ จากการที่เรารู้สึกแบบว่ามันมีภาวะอะไรมาแทรกซ้อนมาขวางมาอะไรเงี้ย ลูกคิดว่าเราได้รับรู้แล้วและการปฏิบัติเราจะได้แก้ไขไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันจะดีขึ้นไหมคิดว่า
ก็จะดีขึ้นหนู
สบายใจ
มันจะดีขึ้นค่ะแม่สบายใจขึ้นแล้วก็ชีวิตหนูอาจจะราบรื่นดีขึ้นกว่านี้ค่ะแม่
อืม
ติดขัดจะราบรื่นขึ้นคล่องขึ้นนะคะหนูจะได้ปฏิบัติถูกอะค่ะ
นะ สาธุวันนี้